ด่วน ต้นข้าวรีบวิ่งลงจากเวที เกิดอะไรขึ้น และศึกชิงตั๋ว Times Square ที่กำลังลุกเป็นไฟ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทั่วโลก และสวัสดีแฟนคลับคนรักลูกทุ่งหมอลำที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมบ่าวโจ้ดีไซน์
และดิฉันสาวอายอารยาค่ะ ในรายการบ่าวโจ้ดีไซน์ Drama Live รายงานพิเศษที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อนที่ซ่อนอยู่ในวงการบันเทิงไทย
วันนี้เรามีเรื่องด่วนครับสาวอาญา เรื่องที่ทำเอาแฟนคลับหน้าเวทีและในโซเชียลถึงกับแตกตื่นกันไปหมด กับพาดหัวข่าวที่ว่าด่วน ต้นข้าวสุปรียา รีบวิ่งลงจากเวที เกิดอะไรขึ้นทำไมศิลปินตัวน้อยของเราถึงทิ้งเวทีกลางคันแบบนั้น
ฟังดูน่าตกใจนะคะเบาโจ้ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่า อย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปค่ะ เพราะการวิ่งลงจากเวทีครั้งนี้ ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่เรื่องร้ายแรง แต่มันคือภาพที่สวยที่สุดที่อารยากล้าพูดเลยว่า นี่คือภาพแห่งปีของวงการลูกทุ่งไทยค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะสิ่งที่ทำให้น้องต้นข้าวต้องรีบก้าวลงจากเวทีด้วยความเร่งรีบนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเพราะแขกคนสำคัญที่สุดที่เดินทางมาเพื่อรอพบเธอ นั่นคือคุณยายทวดวัย เก้าสิบสาม ปีครับ
คุณผู้ฟังคะ ลองจินตนาการตามสาวอารยานะคะ หญิงชราวัย เก้าสิบสาม ปี ที่สุขภาพหูตายังดีเยี่ยม ติดตามดูหลานสาวผ่านหน้าจอมือถือ ดูไลฟ์สดทุกคืนด้วยความรัก ความเอ็นดู เสมือนลูกหลานในไส้ และเมื่อทราบข่าวว่าน้องต้นข้าวมาเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านอาหาร ต้นไม้ริมนาใกล้บ้าน ท่านไม่รีรอที่จะบอกลูกหลานว่า พาแม่ไปหน่อย แม่อยากเจอหลานตัวจริง
นี่แหละครับคือพลังที่ผมเรียกว่าปรากฏการณ์รักข้ามรุ่น ปกติเราจะเห็นแฟนคลับวัยรุ่น ไว้ทำงานตามกรีดศิลปิน แต่สำหรับต้นข้าวสุปริยา แฟนคลับของเธอครอบคลุมตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆ ไปจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่อายุเกือบร้อยปี เหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา มันจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าความน่ารักและความกตัญญูของเด็กคนนี้ มันทะลุจอไปนั่งอยู่ในหัวใจของคนทุกวัยจริง ๆ
และช็อตที่ประทับใจที่สุดคือวินาทีที่น้องต้นข้าวทราบข่าวว่าคุณยายทวดมาถึง น้องไม่ได้ห่วงสวย ไม่ได้ห่วงภาพลักษณ์ศิลปินที่ต้องยืนสง่าบนเวที แต่น้องรีบลงมาทันที ลงมาเพื่อไหว้ ลงมาเพื่อกอด และลงมาเพื่อรับมอบของขวัญที่น่ารักที่สุดในโลก นั่นคือตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ และรางวัลน้ำใจที่คุณยายเตรียมมาให้
ผมมองว่านี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับศิลปินรุ่นใหม่ทุกคนครับ การที่น้องลดตัวลงมาหาแฟนคลับ การที่น้องใส่ใจคนเฒ่าคนแก่ มันคือเสน่ห์ที่สร้างไม่ได้ด้วยการตลาด แต่มันต้องออกมาจากเนื้อแท้ของจิตใจ คุณยายทวดท่านนี้ คือตัวแทนของพลังรักที่บริสุทธิ์ ท่านไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน ท่านแค่ต้องการมาเห็นหน้า มาให้กำลังใจ และรอยยิ้มของคุณยายในภาพนั้น มันมีค่ามากกว่ารางวัลใดในโลกนี้เสียอีกครับ
ใช่ค่ะ คุณบ่าวโจ้ และพลังรักนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ร้านอาหารเล็กๆ ริมนาเท่านั้นนะคะ แต่มันกำลังลุกลามกลายเป็นปรากฏการณ์ห้างแตก ที่เราต้องพูดถึงกันในวันนี้ด้วยค่ะ กับงานดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร ที่กำลังเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ ณ เวลานี้ที่จังหวัดนครราชสีมา
โอ้โห เรื่องนี้ต้องขยี้ครับสาวเอยา เพราะล่าสุดทางเพจ ตลาดเซฟวันโคราช ถึงกับต้องโพสต์ระบายความในใจว่า ยอมใจแฟนคลับจริง ๆ เพราะเจ้าหน้าที่ตลาดแจ้งว่า มีแฟนคลับของน้องต้นข้าว มารับปูเสื่อรอจองที่หน้าเวที ตั้งแต่เมื่อคืนวานครับ
มารอข้ามคืนเลยเหรอคะโบโจ นี่มันระดับปรากฏการณ์ศิลปินเกาหลีหรือซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกแล้วนะคะ ที่แฟนคลับจะมีความทุ่มเทขนาดนี้ แต่นี่คือเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี จากรายการประกวดร้องเพลง มันสะท้อนให้เห็นอะไรคะ
มันสะท้อนให้เห็นว่าต้นข้าวไม่ใช่แค่นักร้องครับ แต่เธอคือความหวังและความสุขของคนกลุ่มนี้ การที่คนคนหนึ่งจะยอมอดหลับอดนอน ตากน้ำค้าง มารอจองที่นั่ง เพื่อที่จะได้เห็นศิลปินที่เขารัก เพียงไม่กี่ชั่วโมงบนเวที มันไม่ใช่แค่เรื่องของความบันเทิงแล้วครับ แต่มันคือศรัทธา
คำว่าศรัทธานี่แหละค่ะ ที่อารยาเห็นด้วยที่สุด และงานที่ตลาดเซฟวันโคราชวันนี้ ที่มีศิลปินรุ่นพี่มากมาย ทั้งพี่ไผ่พงศธร พี่ออลี พี่อิส พี่ขิม และอีกหลายท่านมาร่วมทัพ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า แม่เหล็กก้อนใหญ่ที่ดึงดูดมวลชนมหาศาลขนาดนี้ คือเด็กสาวที่ชื่อต้นข้าว
และไม่ใช่แค่ที่โคราชนะครับพี่น้อง สัปดาห์หน้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เตรียมตัวให้ดี ชาวพระนครศรีอยุธยา ที่ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาท่าเรือ ทัพดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร จะยกพลไปบุกถึงที่ นำทีมโดย New Country พี่เพชรคทาวุฒิ น้องแบม และแน่นอน น้องต้นข้าวสุปริยา ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศ ห้างแตกตลาดแตก ต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองครับ
อารยาต้องขออนุญาต ดึงคุณผู้ชมกลับมาสู่โลกแห่งความจริง ที่กำลังดุเดือดเลือดพล่าน และเต็มไปด้วยกลยุทธ์ นั่นคือสนามรบของคะแนนโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมากครับ และเป็นเรื่องที่ผมต้องวิเคราะห์เจาะลึกแบบคำต่อคำ เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนคลื่นใต้น้ำที่ข้างบนดูสงบ แต่ข้างล่างกำลังปั่นป่วนอย่างหนัก เรามาดูตัวเลขล่าสุดณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับ
ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ตอนนี้ต้องบอกว่าน้องต้นข้าวสุปริยา รหัส ที อาร์ แป แปดสิบ คือราชินีไร้บัลลังก์อย่างแท้จริงค่ะ ด้วยคะแนนโหวตที่สูงถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม โหวต คิดเป็น แปดสิบสี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์นำห่างอันดับ สอง อย่างพี่ไรอ้อนกาจบัณฑิต ที่มีอยู่ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม โหวต แบบชนิดที่เรียกว่ามองไม่เห็นฝุ่น
ถ้าดูแค่สาขาตัวเอง เราอาจจะบอกว่า ชนะขาดลอย นอนมา ปิดหมู่บ้านฉลองได้เลย แต่ช้าก่อนครับทุกคน เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของแฟนคลับต้นข้าวแฟมิลี่ไม่ใช่แค่แชมป์สาขาลูกทุ่งหมอลำ แต่มันคือตั๋วเครื่องบินสู่มหานครนิวยอร์ก การได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดที่ Times Square
ถูกต้องค่ะบ่าวโจ้ และนี่คือจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุด เพราะการจะไป Times Square ได้นั้น น้องต้นข้าวต้องติดอันดับ หนึ่งถึงสาม ของหมวดบันเทิงรวม ทุกสาขา ซึ่งตอนนี้คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนในสาขาลูกทุ่งละค่ะ แต่คือศิลปินจากสาขาอื่น
ผมจะกางตัวเลขให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ผู้นำสูงสุดตอนนี้คือ แพทริกณัฐมัน จากสาขา Rising Star เขาโกยไปแล้ว หกแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ โหวต คนนี้ฐานแฟนคลับระดับอินเตอร์ แข็งแกร่งมาก เราอาจจะต้องยอมให้เขาเป็นที่หนึ่งไปก่อน ส่วนน้องต้นข้าวของเราอยู่อันดับ สอง ของภาพรวมด้วยคะแนน สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม โหวต ดูเหมือนจะปลอดภัยใช่ไหมครับ
แต่ความจริงคือไม่ปลอดภัยเลยค่ะ เพราะอันดับ สาม ที่กำลังไล่จี้มาแบบหายใจรดต้นคอ คือคู่จิ้นระดับโลก ฟรีนเบกกี้ จากสาขาคู่จิ้นหญิงหญิง ตอนนี้เขามีคะแนน สี่แสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ โหวต ช่องว่างระหว่างน้องต้นข้าวกับฟรีนเบกกี้ เหลือเพียงแค่ประมาณ สองหมื่น โหวตเท่านั้นเองค่ะ
สองหมื่น โหวตฟังดูเหมือนเยอะ แต่สำหรับพลังแฟนคลับสายวายและแฟนคลับสายไอดอลมันคือตัวเลขที่พลิกได้ในข้ามคืนครับ ย้ำว่า ข้ามคืน ถ้าแฟนคลับต้นข้าวชะล่าใจ คิดว่าน้องนำห่างแล้ว คิดว่าน้องชนะแล้ว แล้วหยุดโหวตผมบอกเลยว่าอันตรายถึงขีดสุด
และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือตัวแปรลับที่เรามองไม่เห็น นั่นคือคะแนนจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะ ระบบการโหวตของไทยรัฐมีคะแนนที่ซ่อนอยู่ ที่จะนำมารวมในวันสุดท้าย เราไม่รู้เลยว่าฝั่งคู่แข่งเขาซุ่มโหวต เอส เอ็ม เอส กันไปเท่าไหร่แล้ว เขาอาจจะมีกระสุนดินดำที่เตรียมจะระเบิดตูมเดียวในวันปิดโหวตแซงเราไปแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้
ดังนั้น ปรากฏการณ์รักข้ามรุ่นกับคุณยายทวดวัย เก้าสิบสาม ปีก็ดี หรือปรากฏการณ์งานแตกที่โคราชก็ดี มันคือความจริงเชิงประจักษ์ว่ามีคนรักน้องมากมายมหาศาล แต่ ความรักเหล่านั้นจะไม่มีความหมายในเชิงสถิติเลย ถ้ามันไม่ถูกเปลี่ยนให้เป็นคะแนนโหวตครับ
สาวอรยาอยากจะสื่อสารไปถึงแฟนคลับคุณแม่ คุณยาย คุณป้าน้าอาทุกคนที่เอ็นดูน้องต้นข้าว ท่านอาจจะไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยี ท่านอาจจะโหวตไม่เป็น แต่อยากให้ท่านลองถาม ลูกหลานถามคนใกล้ตัวว่าช่วยโหวตให้น้องหน่อยได้ไหม เพราะเสียงของท่านมีค่าเท่ากับโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตเด็กคนหนึ่งให้ก้าวไปสู่เวทีระดับโลกได้จริง ๆ ค่ะ
เราเห็นแล้วว่าน้องต้นข้าวปฏิบัติตัวกับแฟนคลับดีแค่ไหน น้องวิ่งลงจากเวทีไปกอดคุณยาย น้องยกมือไหว้ทุกคนด้วยความนอบน้อม น้องยืนร้องเพลงจนเสียงแหบเสียงไห้เพื่อความสุขของทุกคน นี่คือเพชรน้ำงามที่วงการลูกทุ่งไทยไม่ได้มีมานานแล้วครับ
ภารกิจของเราตอนนี้คือการเจียระไนเพชรเม็ดนี้ ให้ส่องประกายไปเข้าตาชาวโลกค่ะ
การรักษาอันดับ สอง ในตารางรวม หรืออย่างน้อยที่สุดต้องไม่หลุดจากอันดับ สาม คือเป้าหมายสูงสุดที่เราต้องโฟกัส อย่าไปสนใจคะแนนห่างในสาขาตัวเอง แต่ให้มองไปที่คะแนนรวมของคู่แข่งระดับประเทศ
อย่าลืมนะคะโบโจ ว่าคู่แข่งของเราคือแพทริก คือฟรีนเบกกี้ ฐานแฟนคลับเขาคือระดับโลก เขาคือวัยรุ่นที่มีความคล่องตัวในการโหวตสูงมาก ส่วนฐานแฟนคลับต้นข้าว คือพลังมหาชนคนรากหญ้า คือพ่อแก่แม่เฒ่า คือคนทำงานหาเช้ากินค่ำ
นี่คือพลังระหว่างเทคโนโลยีกับศรัทธามหาชน ถ้าเราอยากชนะเราต้องรวมพลังกันให้มากกว่าเดิม เปลี่ยนพลังรักหน้าเวทีให้เป็นพลังนิ้วจิ้มโหวตครับ
สุดท้ายนี้ ผมบ่าวโจ้ดีไซน์ อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงครับ ภาพที่คุณยายทวดวัย เก้าสิบสาม ปี กอดต้นข้าวพร้อมกับรอยยิ้มที่มีความสุขที่สุดในโลก ภาพนั้นแหละ คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่น้องต้นข้าวได้รับแล้ว โดยไม่ต้องรอผลโหวตใช่ค่ะ รางวัลแห่งความรัก รางวัลแห่งความผูกพัน มันมีค่ามากกว่าถ้วยรางวัลใด ๆ แต่ในทางโลกในทางเกียรติยศ เราในฐานะที่คนที่รักน้อง ก็มีหน้าที่ที่จะผลักดันน้องให้ไปยืนในจุดที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทกับคะแนนที่นำอยู่ อย่าไว้วางใจกับตัวเลขที่เห็น เพราะเกมนี้ยังมีคะแนนลับและคู่แข่งที่น่ากลัวรออยู่ สู้ต่อไปครับ พี่น้องคนรักต้นข้าว เพื่อพาลูกสาวหลานสาวของเราไปเฉิดฉายที่ Times Square ให้ได้ครับ
สำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ไลฟ์ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกหัวใจที่รักน้องต้นข้าว และอย่าลืมกดโหวตก่อนนอนกันด้วยนะคะ
ผมบ่าวโจ้ดีไซน์ และสาวไออารยา ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ